สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กันที่ JRN_FARM กันอีกเช่นเคยนะครับ เหมือนว่าเลนส์ผมจะเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมมันดูแบบ เนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นเพราะแสงด้วยนะครับมันดูแบบ มีอะไรตรงนี้นะครับฟุ้งๆ ไม่รู้ว่าชื้นมันดูแบบ ฟุ้งๆเหมือนผมอยู่ในสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเลยนะฮะแบบ อ๋อ เนี่ยฮะ วันนี้ก็อยู่กับการเลี้ยงปลาหางนกยูงใน EP ที่ 40 แล้วนะครับโอ้โหมาไกลมากเลยไม่คิดว่าจะมา ได้ไวขนาดนี้นะครับมันไวเหมือนกันตั้งแต่แบบครั้งแรกที่ทำนะครับก็วันนี้นะครับมี พี่คนหนึ่งนะครับคอมเมนต์ขึ้นมาว่าช่วย ทำแนะนำเกี่ยวกับอาหารที่ผมให้หน่อยได้ไหมได้เลยครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา ทำการแนะนำเกี่ยวกับอาหารที่ผมให้นะครับว่าผมให้อะไรบ้างให้ถี่แค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ แบบไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็มา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าผมให้อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพูดเหมือนเดิมนะครับก็เป็นบรรยายก่อนนะครับเสร็จปุ๊บแล้วผมค่อยเอาตัวอย่างจริง ค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็จะได้เห็นภาพรวมแล้วก็แบบเข้าใจเลยในตอนที่เห็นจริงนะครับก็ผมจะให้เป็นมีอาหารสำเร็จนะครับแล้วก็มีให้เป็นไรแดงแช่แข็ง หลักๆผมจะให้2อย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ นานๆทีนะครับจริงๆมันควรจะให้ตลอดนะครับก็คือ <coughs> ให้ไส้เดือนน้ำนะครับ ไส้เดือนน้ำนี่เป็นสุดยอดอาหารสำหรับปลาสวยงามเลยเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีโอกาสซื้อให้ได้ก็ให้ไส้เดือนน้ำไปเลยนะครับ แต่ว่ามันจะติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันราคาสูงมากนั่นเองครับผมก็ อันนี้นะครับก็เป็นอาหารสำเร็จผมก็จะให้อาหารสำเร็จเป็นแบบมื้อเช้านะครับเป็นอาหารเสริมนะครับ ก็ใครจะใช้อะไรยังไงก็ได้เลยนะครับอาหารสำเร็จ แล้วแต่ตามสะดวกนะครับก็ให้ไปในมื้อเช้ามันก็จะช่วยทำให้ปลาแบบว่าสีแบบสวยขึ้นนะครับแล้วก็มันจะเสริมพวกสารอาหารต่างๆนะครับที่ แบบพวกไรแดงอะไรพวกนี้เราให้ไปแล้วมันแบบตกหล่นไม่ครบไปนะครับ ซึ่ง จะให้มื้อไหนก็ได้นะครับ ไม่สำคัญเลยก็ แล้วขึ้นแต่กับความสะดวกแต่ผมจะให้เป็นมื้อเช้าเพราะว่ามัน มันเป็นอะไรที่ถ้าเกิดเทียบกับของที่เป็นธรรมชาติมากกว่ากับของที่เป็นของสำเร็จนะครับ สัตว์มันก็จะเลือกของที่เป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ ดังนั้นนะฮะถ้าเกิดจะฝืนใจกินนะครับ ก็ต้องเป็นมื้อที่หิวที่สุดก็คือตอนเช้านะครับ ที่มันผ่านช่วงเวลาของกลางคืนมาแล้วครับผม ก็ปลามันก็จะกินอาหารสำเร็จง่ายนะครับ อันนี้ผมก็ให้ไปด้วยนะครับ วันนี้ลืมให้นะครับ เปิดไฟดีกว่า โอเคครับ ก็ วิธีให้มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เราก็กะปริมาณเอานะครับกะเอาเลยก็คือปลากินหมดนะครับ ภายใน 3 นาทีนะครับ 2-3 นาทีก็ถือว่าปริมาณนั้นนะโอเคนะครับ แล้วก็ให้เพิ่มลดไปเรื่อยๆนะครับ จนดูนะครับว่าปลามันให้พอกินหมดนะครับ เหลือบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอย่าเหลือเยอะนะครับ เพราะว่าพวกนี้นะครับมันจะทำให้น้ำเสียได้ไวมากนะครับ พวกอาหารสำเร็จต่างๆนะครับ โอเคครับ แล้วก็ มื้อถัดๆไปก็ผมจะให้เป็นไรแดงแช่แข็งนะครับ หรือว่า แบบบางวันก็จะเป็นไรแดงแช่แข็งไปทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่ามัน คือมันง่ายนะครับ แล้วก็ให้เสร็จไวนะครับ อีกทั้งยังไรแดงมันมี กรดอะมิโนนะครับ ที่เป็นแบบโปรตีนที่ขนาดเล็กที่สุดนะครับ เป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของ ปลานะครับ ปลาสวยงามทั้งหลายเลยนะครับ คือมันย่อยมาแล้วนะครับ ปลาหางนกยูงมันย่อยไม่ได้นะครับ มันเป็นปลาไส้สั้น เพราะงั้นนะครับ เราก็ควรจะให้อาหารอะไรที่มันย่อยง่าย ๆนะครับ นี่ มาดูว่าปลาผมจะกินอาหารสำเร็จไหมนะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้อง นี่ครับ มันก็มากินนะครับ กินได้นะครับ อาหารสำเร็จ วิธีที่เราจะลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตรงอาหารสำเร็จได้ก็คือเราทำอาหารสำเร็จเองนะครับ ผมก็กำลังศึกษาอยู่นะครับ เดี๋ยวก็คงได้เห็น ผมมานั่งสอนทำอาหารสำเร็จ แบบ เอาอาหาร แต่จริงๆก็ต้องใช้เบสอาหารอันอื่นมาช่วยนะครับ นี่นะครับ ให้ไปปลามันก็มากินอยู่แล้วนะครับ ปลาผมกินง่ายนะครับ ผมเลี้ยงให้มันกิน ไรแดงแช่แข็ง แล้วก็อันเนี้ยมาตั้ง กับอาหารสำเร็จมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ นี่ โอ้โฮ จะลงใจนะฮะ คือปลามันไส้สั้นใช่ไหมครับมันวิธีที่เราจะทำให้มันโตไวคือซอยอาหารออกเป็นหลายๆมื้อนะครับ ปลาหางนกยูงมันย่อยอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้นะครับ คือการที่เราให้กินไรแดงนะครับมันเป็นอะไรที่ย่อยแล้วปลาหางนกยูงจะดูดซึมได้เยอะนะครับทำให้ ของเสียที่ขับถ่ายออกมามันไม่ได้แบบ เป็นแบบ ก้อนโปรตีนที่เป็นแบบดูดซึมไม่ได้นะครับ เพราะงั้นนะครับน้ำมันก็เลยเสียช้ากว่านะครับเพราะว่าตัวไรแดงอะปลาหางนกยูงมันดูดซึมเข้าไปเยอะแล้วไงครับมันก็เลย แบบเหลือของเสียออกมาน้อยนะครับ ก็ให้ไปนะฮะ เดี๋ยวผม พอถึงมื้ออาหารแล้วผมก็เอานั่นนะครับ เอาไรแดง แช่แข็งมาให้ผมก็มีอาหารสำเร็จหลายสูตรนะครับก็เราก็ให้วนๆกันไปได้นะครับให้อันไหนมันก็กินนะครับ เนี่ยถ้าเรามันฝึกมันมาแล้วเนี่ยครับ ให้อันนี้ก็กินนะฮะ คือฟรีสไตล์เลยนะครับอาหารสำเร็จ ขอแค่ขนาดเหมาะสมกับปากมันนะครับเนี่ย มันก็กินครับ คือ จะให้อาหารสำเร็จล้วน3มื้อแบบเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยเลยก็ ไม่ผิดนะครับ สามารถทำได้แต่ว่ามันควรจะให้อาหารสดให้ไรแดงให้อะไรบ้างนะครับ เพื่อว่ามันจะช่วยลดทุนแล้วก็ทำให้น้ำมันไม่เสียไวนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้สำหรับอาหารสำเร็จนะครับ คนอาจจะถามว่าใช้ยี่ห้ออะไรได้บ้างนะครับก็ แล้วแต่กำลังทรัพย์แล้วก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับเดี๋ยวผมพูดระหว่างผมเดินไปเอาไรแดงด้วยนะครับ ก็มันจะมียี่ห้อดังๆอยู่นะครับก็เลือกใช้ได้เต็มที่เลย คือโดยส่วนตัวผมมันก็ คือไม่ คือส่วนตัวผมอะผมก็ แต่ก่อนอะผมใช้อันนึงเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับก็มันก็ใช้ได้แต่ว่าเม็ดมันใหญ่ไปหน่อยนะครับก็ถ้าเกิดมันมาเป็นเม็ดใหญ่นะครับวิธีแก้ปัญหาก็ง่ายๆนะครับก็ เอา เม็ดมาตำนะครับหรือไม่ก็เอาเม็ดมา แช่น้ำไว้แล้วก็บดละลายกับน้ำนะครับละลายกับน้ำก็สามารถทำให้ปลากินได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ที่ถูกที่สุดนะครับอาหารเม็ดที่ถูกที่สุดก็คือเป็นพวกไฮเกรดนะครับแต่ว่า ระวังพวก แป้งอะไรเงี้ยมันเยอะนะครับแล้วไขมันมันเยอะครับพวกเนี้ย ก็ให้เราผสมจุลินทรีย์ไปด้วยนะครับ มันก็จะไปช่วยย่อยช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ปลามันก็สามารถดูดซึมได้ง่ายขึ้นนะครับ อาหารปลาต่างๆนะครับ ที่ ไปดู ingredient นะครับ ไปดูส่วนผสมนะครับว่า อันไหนนะครับที่มันมีแป้งเยอะให้ระวังเอาไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ ปลามันแบบท้องอืดได้ง่ายนะครับ แล้วก็ทำให้ปลาป่วยได้ง่ายนั่นเองนะครับ แล้วโปรตีนนะครับ ไม่ต้องไปดูว่าโปรตีนเยอะน้อยแค่ไหนนะครับ ขอให้ดูว่าเขาใส่จุลินทรีย์มาให้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดจุลินทรีย์มันย่อยโปรตีนเป็นกรดอะมิโนนะครับ ได้แปลว่าปลาดูดซึมได้นะครับ โปรตีนเยอะไม่ได้แปลว่าปลาจะสามารถนำโปรตีนไปใช้ได้เยอะนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปหยิบไรแดงแช่แข็งสักครู่นะครับ โอเค ผมก็หยิบ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ จริงๆผมอยากจะสร้าง โรงเรือนติดกับบ้านนะครับ จะได้ไม่ต้องเดินไปไกล แต่ว่า เดี๋ยวผมจะขยายอีกโซนหนึ่งมาไว้ใกล้ๆบ้านด้วย เพราะว่าแถวบ้านมันก็จะโดน มีฟากที่โดนแดดเต็มๆอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะ มาเลี้ยงเมดากะนะครับ จะได้ แบบน้ำมันจะได้เขียวนะครับผม เพราะว่าพวกเมดากะมันกินพืชเยอะนะครับ การที่เลี้ยงในน้ำเขียวมันก็เลยโตไว นี่ผมก็หยิบมาแล้วนะครับ ผมก็แบ่งใส่ซองพลาสติกนี้ไว้ด้วย คือถ้าเกิดเราซื้อเจ้าที่มันไว้ใจได้นะครับ เขาก็จะส่องดูพวกไรเข็มแล้วก็ทำความสะอาดมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า แล้วก็การที่เราแช่แข็งนะครับ มันจะเป็นการฆ่าเชื้อโรคไปแล้วนะครับ เราต้องแช่แข็งอย่างน้อยนะครับ ประมาณ 6 ชั่วโมงครับ เพื่อกำจัดเชื้อโรคนะครับ ให้มันตายไปนะครับ รวมถึงแน่นอนครับไรแดงมันก็จะตายไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นให้ไรที่เป็นตายที่สดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ก็คือฟรีซเอาไว้นะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆก็ใกล้ถึงแล้ว อันนี้ เดี๋ยวก็ ผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ แบ่งใส่ขวดซอสนะครับ แล้วก็ผสมน้ำให้มันละลาย แล้วก็บีบให้ปลากินนะครับ วันหนึ่งก็จะให้ประมาณ3มื้อก็เป็นมื้ออาหาร เหมือนมื้ออาหารคนนะครับ ง่ายๆก็เช้ากลางวันเย็น ใครว่างก็ซอยได้อีกนะครับ แล้วก็ให้ทีละน้อยนะครับ ปลาก็จะสามารถดูดซึมได้ดีนะครับ โอเคไป เดี๋ยวผมเอาใส่ขวดซอสสักครู่นะครับผม โอเคครับ ผมก็ได้ทำการละลาย เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ ก็เต็มนี่เลยนะครับ ไป เดี๋ยวไปให้กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของมื้อเย็นแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ผมให้ไปก็คือสาธิตเฉยๆ นี่ก็ผมก็จกจกจกนี่ ให้ปลามากินนะครับ เดี๋ยวผมสับกล้องนะครับ จะได้เห็น ในมุมมองของผมนะฮะ ปึ๊บ โอ้เสียวกล้องตกจัง นี่ เหยาะไปอย่างนี้นะฮะ ให้ปลามากิน มันก็เดินเหยาะไปเรื่อยๆนะครับ จอกๆนี่เขินจังที่ปลาไม่ได้ดูดนะฮะ ผมจะมาดูในคืนนี้นะฮะ ครับ นี่มันอันนี้มันกินเยอะนะฮะ เราก็ให้ไป ให้ทีละนิดนะฮะเพราะเดี๋ยวมันกินหมดแล้วก็เราก็เดินมาให้อีก ก็ค่อยให้ไปนะครับ ให้ปลามันค่อยๆกิน โอ้โห ผมปรับออกอันนี้แป๊บมันแรงจัง ขยับ นี่เอาไว้ตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ขยับของแป๊บฮะ เอาของวางมั่วไปหมดเลย นี่ถ่ายท็อปวิวนะครับ ปึ๊บ อ๋อปรับความแรงออกลืมเลย ปรับลงหน่อย มันต่างไม่ต่างเลย นี่พวกนี้ก็กินเยอะฮะกินเก่ง เราค่อยๆให้ไป นี่ฟูเลสนะครับ จอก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  มันกินปลามันกินเก่งนะครับหางนกยูง โอเคนะผมแอบเพาะ เพิ่มเอาไว้นะครับเดี๋ยวไว้โตแล้วมาอวด นี่ ผมขุดร่วมกับเมดากะด้วยนะครับบางอันที่มันจำนวนปลามันน้อยๆนะครับ มันต้องประหยัดที่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะแยก แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับที่ยังไม่พอก็ อยู่ด้วยกันไปก่อน โอ้เสียดาย อันไหนปลาน้อยก็ให้น้อยแค่นั้นนะครับ นี่ฟูเลส แค่มองไกลๆก็รู้แล้วแดงขนาดนี้ ยังไม่ได้จัดการอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่นะครับโซนฝั่งนี้ ยังไม่ค่อยว่างเลยจริงๆ นี่นะครับ พวก โค้ย ไม่ได้ทำเลยนะครับ คลอดก็ไม่ได้แยกคลอด เก็บลูกก็ไม่ได้เก็บนะครับ ก็เลยมีอยู่แค่นี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะปั๊มจำนวนกลับมาอีกทีครับผม รอดูหูแดง แบบ ขายกินไปหมดนะครับ ตัวหูแดงๆ เราต้องกลับมาทำใหม่แล้วโค้ย เดี๋ยวต้องหาแบบริบบอนฟิน C2 มานะครับ นี่ดราก้อนสายโปรด เนี่ยผมเดินวนให้อย่างเงี้ยนานเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยผมเพิ่งให้ไปแค่นี้เอง คือให้ทีละนิดนะครับ ปลามันก็ ให้ปลามันกินเลยนะครับ ปลามันชอบอาหารที่มันแบบแขวนลอยอยู่กลางน้ำมากกว่านะครับ ผมก็จะค่อยๆค่อยๆเดินให้ไปอย่างนี้นะครับ ในวันที่ไม่รีบครับ ถ้าวันไหนผมรีบผมก็จะบีบลงไปเลย คือ อาหารมันที่เสียอยู่ที่ก้นตู้มันจะมากกว่านะครับ ถ้าบีบไปเลย ถ้าเราว่างเราก็ค่อยๆให้แบบ อย่างนี้ได้ ก็แบบเอากินนะ ค่อยๆค่อยๆอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ชั้นนี้เพิ่งเพิ่มมา ก็ค่อยๆให้ อันนี้ปลา กำลังเพาะอยู่ ร่าเริงแล้ว แอบดูนิดนึง อันนี้แยกออกมาเพาะนะครับ นี่ปลากินดีนะ อีกเดือนนึงน่าจะได้ลูกเลี้ยงลืมๆ อันนี้มีปลาอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเพาะกุ้งแคะเอาไว้ กุ้งแคะ เนี่ยเป็นกุ้งสีนะครับ ก็ให้อาหารไป เดี๋ยวมันก็มาเก็บกินเองนะครับ ค่อยๆให้ไปจนกว่ามันจะแบบไม่ว่ายหาอาหารนะครับ เมื่อไหร่ที่มันเริ่มหยิ่งแสดงว่ามันเริ่มอิ่มนะฮะ ถ้าทำแบบนี้เราจะสามารถ ให้อาหารมันได้เยอะที่สุดเท่าที่จะให้ได้นะครับ เดี๋ยวพอหมด นี่ หมดไปสักครึ่งหนึ่งผมจะย้ายไปให้ฝั่งนู้นบ้างนะครับ แต่ฝั่งนั้นปลาน้อยกว่านะครับ เราอาจจะไม่ได้ต้องให้ถึงครึ่งนะครับ แต่ให้แบบนี้แน่นอนว่าเมื่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันแบบ มันกี่ลิตรอะ มันถือของแบบเกือบ2 โลตลอดเวลานะครับ นี่ โอเค มาชั้นนี้นะครับ เราให้แบบใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องแบบพรวดพราด ให้ปลามันค่อยๆกินไปครับ นี่ แล้วเราก็ย้ายมา นี่ดราก้อนนะครับ นี่ก็ดราก้อน เต็มไปหมด อันนี้ก็ดราก้อนนะครับ โอ้ย ผมก็ทำดราก้อนไว้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ตัวเมียมันเริ่มอ้วนอย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะ มันเลาะท้องนะครับ น่าจะอีกสักแบบ 2-3 อาทิตย์ถึงจะคลอด เนี่ยมันเริ่มได้แล้ว เก็บลูก นี่นะฮะ ก็ค่อยๆให้ไปเงี้ย ใจเย็นๆนะ ให้อาหารปลา อันนี้แยกคลอดบูเลสเอาไว้ โอเค ยังว่ายมากินอยู่ อันนี้นะครับ Gold Spear Tail สายมันเงียบๆ ผมก็เลยไม่ได้เก็บลูกเยอะนะครับ อันนี้เพาะไว้แล้ว ถ้าเกิดได้ผมก็จะแยกคลอดออกมาเพียบๆนะฮะ อันนี้ อ๋อ ผม เพาะฟูเลสเอาไว้นะครับ อันนี้อีกคอกหนึ่ง คอกนี้ ไม่รู้ว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับ นับไม่ถูก เนี่ย เราก็ ฝึกนะครับ เราก็ให้อย่างนี้ไปเลย ลูกปลามันจะรู้เองนะครับ เราจ็อกไปเงี้ยสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ แรกๆเรามันอาจจะไม่ได้มากินนะครับ นี่สายโปรดนะครับ Metal Snake Skin Blue Tail สายโปรดทุกสาย เราก็ค่อยๆให้ไปเงี้ย ชึบชึบ นี่มันก็มากิน อันนี้ผมแยก อันนี้อ่างตัวผู้ นี่ โอเค อันนี้พวกอาบิโนอีกนะฮะ เนี่ยปลามันก็วนๆอยู่แถวๆที่ผมให้อาหารประจำเนี่ยแหละฮะ มันยังไม่ยิงแสดงว่ามันยังไม่อิ่ม เราก็วนกลับมา ให้อันบนใหม่ โตเร็วมาก ผมค่อยๆปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็ต้องเรียนรู้อะไรเยอะๆครับ ค่อยๆทำไป นี่บูดากอนนะครับ ตัวผู้นี้มันหล่อนะครับ ผมก็เลยจับมาจิ้มกับเมียทุกตัวเลย นี่ยังมาแสดงว่ายังไม่อิ่ม เท่านี้น่าจะพอแล้ว แต่ก่อนสายนี้มันกลัวคนนะครับ เพราะว่า ผมยื่นมือไปให้อย่างเดียวไม่ได้ ออกมารับงี้ นี่ผมรวม2คอกนะครับ มันได้น้อยคอกหนึ่งผมก็เลยรู้ เนี่ยมันมารออาหารเพิ่มนะครับ ตรงเนี้ย มันรู้นะครับ เราให้ตรงไหนประจำของอ่าง นี่เนี่ยมันก็เริ่มมีตัวมาแล้วนะครับ เนี่ย พวกเนี้ยมันคลอดมาไม่ใช่แบบวันแรกมันก็จะเริ่มรู้แล้ว มีตัวนำมาแล้วมันก็จะมีตัวตามนะฮะ โอเค เหลืออีกประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมก็กลับไปให้ฝั่งนู้นต่อนะครับ ไป นี่อ่างไหนที่ปลามันเยอะๆอย่างนี้นะครับ เราให้อีกมันก็กินอีก พวกนี้มันกินเก่งนะครับ ยิ่งเราให้แบบอาหารถึงเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งโตไวเท่านั้นนะครับ นี่อ่างนั้นก็เพาะไว้ ชึบ คือถ้าเราว่างเราก็เดินให้ได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็ดูขี้มันด้วยนะครับ ให้ไปเยอะเท่าไหร่ขี้มันก็กองเยอะเท่านั้นเลยครับ ไม่เท่าสิ มันก็มีส่วนที่ดูดซึมไปเนาะ ไม่ให้เยอะปลาตัวเร็วนะครับ แต่ระวังเรื่องน้ำเสียก็พอ ถ้าเรา ดูแลบริหารจัดการคุณภาพน้ำได้นะฮะ สบาย โอเค จะหมดแล้ว ให้อันนี้แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ล้างทำความสะอาดหลังที่ให้อาหารเสร็จแล้วนะครับ ไม่งั้นมันจะมีกลิ่น แบบ โอ้ทนไม่ไหวเลย ก็ล้างฝานะครับ ไรแดงที่ตกไปมันก็กินต่อนะครับ เนี่ยมันจะมีคราบไรแดงติดอยู่นะครับ แล้วก็ เอาขึ้นมาเขย่าเขย่าน้ำแล้วก็ มันก็มากินต่อ ที่เหลือ โอเคครับก็ เดี๋ยวเห็นไฟมันสว่างเกินนะ เป็นยังไงบ้างนะครับกับ คลิปการให้อาหารปลาของผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณในมื้อหนึ่งนะครับ ผมให้ยังไงบ้าง ผมก็จะให้ประมาณนี้แหละครับ ก็ค่อยๆเดินแล้วก็เช็คปลาไปด้วยนะครับ การที่เราค่อยๆดูแล้วค่อยๆแบบว่า ค่อยๆแบบค่อยๆให้ ค่อยๆดูว่ามันว่ายมาหาอาหารไหมอะไรเงี้ยครับ มันก็เป็นการตรวจเช็คสุขภาพปลาแต่ละอ่างไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็หมั่นเช็คอยู่ตลอด ยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนด้วยนะครับ เราก็ควรจะหมั่นเช็คเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะโตได้ไวขึ้นด้วยนะครับ ปลามันโตไวหน้าร้อนก็จริงนะครับ แต่เชื้อโรคมันก็โตไวด้วย เราก็ควรจะหมั่นสังเกตอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วทีนี้นะครับก็ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีอะไรอยากให้ทำต่อไปก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเฉยๆก็ได้เช่นกันนะครับผม ก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงประมาณเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็จะได้รู้นะครับว่าผมอัพแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็วันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Hear the night storm, yeah.